สวัสดีครับผมพบช่อง Superjeew_vtg นะวันนี้พามาเดินเล่นตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะทุกคนเขาว่าที่เนี่ย เสื้อยืดมือสองเยอะนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเยอะจริงหรือเปล่านะครับผมจริงๆตลาดเบิร์ดคลองถมนี้อยู่หลังบ้านผมเลยนะทุกคน อยู่หลังบ้านเลยเดินขึ้นตรงกองดินตรงเนี้ยถึงเลยทุกคนใกล้มากบ้านผมอยู่ตรงติดกับตลาดพอดีนะครับผมไม่ค่อยได้กลับมาคือพรุ่งนี้ เลือกตั้งวันที่14นะครับผมที่วันที่14พฤษภาเลือกตั้งก็เลย กลับมาบ้านมาเลือกตั้งนะทุกคนเดี๋ยวพามาเดินเล่นตลาดด้วย นะครับผม เดินขึ้นตรงทางตรงนี้ก็ถึงตลาดแล้วนะทุกคนใกล้มากทุกคน อยู่ติดบ้านพอดี ไม่ได้มาเดินนานแล้วนะทุกคนไม่ค่อยได้กลับบ้านนะคือกลับมาเลือกตั้งก็เลย มาถ่ายคลิปด้วยนะทุกคนมาเดิน พาเดินเที่ยวตลาดด้วย ไม่ได้มานานแล้วมีอะไร เปลี่ยนแปลงบ้างแต่ใหญ่กว่าแต่ก่อนนะแต่ก่อนของขายไม่เยอะขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้เยอะมาก มาทุกคนเดินเข้าตรงตัวตลาดนะนี่ทุกคน ของขายเยอะมากเดี๋ยวมาดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนเสื้อมือสองเยอะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันทุกคน เดี๋ยวดูของเก่าก่อนนะแป๊บนึงนะทุกคน ของมือสองเยอะนะทุกคน ดูของมือสอง ของมือสองของเก่าเยอะ ฝั่งนี้ส่วนใหญ่เป็นของมือสองนะของใช้ นะทุกคนมีทุกอย่างเลย โอ้เสาอันนี้เป็นเสา ระเบียงบ้านนะผมว่านะ ของมือสองเยอะมาก ไม่ได้มาเดินนานนะทุกคนไม่ค่อยได้กลับมาราชบุรีนะครับผมกลับมาเลือกตั้งก็เลย แวะมาหน่อยมันอยู่ติดกับบ้านเลยทุกคนจริงๆถ้าอยู่ก็นี่ก็ เดินบ่อยอยู่แล้วนะครับผม นี่ของเก่า เยอะมากของมือสองของเก่า อาหารอะไรก็มีนะครับผมนี่ทุกคน เดี๋ยวพาเดินเข้าข้างในก่อน กระเป๋ามือสองนะครับผม กระเป๋ามือสอง พระเครื่องก็มีผมดูแวะดูครับอะไรมอเตอร์ไซค์ เยอะอยู่ ของมือสองเยอะมาก นี่รูปเก่า ตู้อะไรก็มีนะครับผมนี่นะแบบเป็นตู้ล็อกเกอร์อะไรเงี้ย ของเยอะมากทุกคน ตลาดค่อนข้างใหญ่นะ วันนี้วันเสาร์คนเยอะมาก เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆกันนะครับผม อันนี้รองเท้ามือสอง รองเท้ามือสองร้อยคู่ละ100อันนี้ก็เป็นร้านเสื้อทหาร เสื้อทหารกระเป๋าอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นโซนเสื้อมือสองในทุกคนตัวละ20 บาทกางเกงอะไรมีหน่อย50 บาท รองเท้ามือสองนะครับผม59โอ้ทุกคน คู่ละ59 บาท วันนี้วันเสาร์คนเยอะมากนะทุกคน ล็อกนึงมีเสื้ออยู่เลยไปดู
เมื่อกี้ไม่ให้เขามัดให้แล้วใครจะมัดให้
ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เดี๋ยวผมอันนี้เสื้อบอลเฮ้ยตัวละ10 บาท ตัวละ10 บาท พวกเสื้อเสื้อผ้านะทุกคน10 บาท 10 บาท20 บาท เจอกองร้านเสื้อมือสองนะทุกคนนี่เสื้อผ้ากางเกงเป็นกองเลยนะทุกคนให้เลือกเยอะมาก หมวกมือสองก็มีนะครับผมหมวกมือสองหมวกทหารอะไรเงี้ยกางเกง เยอะมาก ฝั่งนี้ก็มีร้านเสื้อผ้านะครับผมเสื้อผ้ากางเกงทหารเยอะอยู่เนาะ80 100ทุกคน สวัสดีครับ อ่ะไปเลยไม่ต้องอะไรนี่แล้ว วันนี้เดี๋ยวให้ เจ้าถิ่นพาไปดูร้านเสื้อยืดมือสองหน่อยร้านที่เราจะไปดูเป็นร้านอะไรเขา
ร้านเจ๊ปุ้ย
คือปกติเขาขายตัวเท่าไหร่อย่าเพิ่งไปนึง
ถ้ามีตั้งแต่40 60 100 150อะไรเงี้ย
หรอ แต่คือวันนี้เซลล์ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไป ถ่ายเลยแบบเร็วๆอ่ะ อันนี้40 3ตัว100นะ60 2ตัว100มี คือร้านนี้มาสับบ่อยไหม
สับบ่อย
ได้เคยได้แบบหลุดๆไหม
ได้เยอะอยู่นะพี่
ได้แล้วมือใหญ่ได้แล้ว
ได้ตลอดอะได้ทุกอาทิตย์อะ
<laughs> ใช่เหรอ อันนี้ราวนี้ตัวเท่าไหร่
มันมีหลายราคาพี่
นี่เจ้าของร้านอยู่ปะ
อยู่เนี่ยอย่างฮาร์เลย์ก็ตัว250 200
ไหน นี่เหรอ
เนี่ยแถบการ์ตูน400มันก็มีคนมาสับไปแล้วบ้างก็มี
เราต้องมาไวๆเนาะ
เนี่ย ใช่เขาตั้งกันตั้งแต่11 โมง
หรอ อันนี้เราคือเรามาในใกล้ตลาดจะวายเขาบอกสองทุ่ม
11 โมงเที่ยง ใช่
สองทุ่มครึ่งก็เริ่มเงียบแล้วยัง
มาไม่เหลืออะไรแล้ว
ต้องมาไวๆเนาะ
เนี่ยป้ายดี
อันนี้เลย เฮ้ยสวยอะ
สวยนะป้ายมุมพีทีด้วย450 บาท
เท่าไหร่
450อันนี้เป็น
เฮ้ยงานขายเยอะ
ทาวิสกอตไม่รู้
เดี๋ยวพาดูเสื้อไปเรื่อยๆก่อนนะให้สับไปก่อนแป๊บนึง
นันเดอร์
เดี๋ยวพาตามทุกคนฟาร์มของ ให้เจ้าถิ่นนำก่อน สวัสดีครับขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับผม อันนี้เท่าไหร่มั่งข้างบน
มีหลายราคาพี่
เสียงดังหน่อยนะครับผม
ดูพวกในลาวก่อนนะพี่
ในเราก็มีหลายราคาอยู่งานขายส่วนใหญ่เป็นงานขายเนาะ
ใช่พี่
แล้ววันนี้ได้อะไรยังได้ซื้ออะไรบ้างยัง
วันนี้ยังไม่ได้อะไรเลยครับ
ที่บอกว่ามีเยอะอยู่ใช่ไหม
วันนี้มานั่งเล่นเฉย
ลิควิดบูนี่เก็บไม่ออกมาขายแล้วใช่ไหม
ๆเลิกเก็บแล้วพี่
เหรอหรือขายไปหมดแล้ว
เอาปล่อยให้พวกกิน
เหรอ ฮาเล่ เจมดีเนาะ
ใช่ใช่เจมดี เจมดี
งานเก่าเปล่า
เก่า
ลิควิดบู
ใช่พี่จะเป็นปั๊มคอ
อันนี้เป็นร้านผ้าบางเนาะ
เป็นร้านผ้าบางพี่ชอบจากกรุงเทพ
อันนี้อะไรกาฟิลเหรอ
กาฟิล
กาฟิลอะไร 880เหรอ
สวย ใช่พี่80 70แบบไม่รู้
ส่วนใหญ่เป็นผ้าบางหมดเลยเนาะ อันนี้อะไรพี่อาร์ม งานเก่าผ้าบางนะครับผม
เจ้าของรถกไก่เรือ8662 ราชบุรีทำทะเบียนหล่นไว้นะ
ไหน
เยซูตัวนี้สวยนะ
ครับ
เอ้ยหยิบมาดูหน่อย
รับได้ตู้โค้งซอย12นะครับ
น่าจะอก10 78ได้เนาะเนี่ย
เจ้าของรถทะเบียนกไก่เรือ
18 17.5 18
8662 ราชบุรีทำทะเบียนหล่นไว้นะครับในทะเบียนรถป้ายทะเบียนรถนะครับไปรับได้ ซุ้มโค้ง
มาอัปเดตก่อนอัปเดตก่อนครับมาเร็ว เข้าเฟรมหน่อยอัปเดตก่อน
ไม่เป็นไร
ฮะอัปเดตโปรโมทร้านหน่อยสวัสดีครับผม ให้แนะนำตัวก่อนชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อต้นครับต้นครับ
เดี๋ยวให้แนะนำเสื้อหน่อยวันนี้เอาอะไรมาขายบ้างอะ
มี 3D
ส่วนใหญ่เน้นไปทางไหน 3D หรอ
ส่วนใหญ่ทุกทางครับ
ทุกทางทุกสาย
ทุกสายครับ
ไปทุกสายอะ
หางหัวงานขาย วง 90 โอปิน ทุกสาย
เน้นคือว่าราคาเราได้เราซื้อหมด
ราคาได้ซื้อหมด
ซื้อหมดใช่ไหมถ้าเราดูแล้วมีกำไรนะลงทุนแล้วถ้าไปได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ในราคาตัวเท่าไหร่มั้งครับ
แต่ละมันมีงานหลากหลายงาน 80งานไทยก็มีงานบ้านเราสวยๆเรโค้ดงานขายหลักๆพอมีครับ
ปกติมาขายวันไหนมาครับปกติมาขายวันนั่ง
วันพุธ วันพุธกับวันเสาร์ 2 วัน
วันพุธก็มาเสาร์2 วัน
ใช่ครับ
แล้วได้ขายที่อื่นไหม
นานๆทีไปนกฮูกทีหนึ่ง
อ๋อไปนกฮูกด้วยเหรอ
ใช่
มันจะไกลไปไหม
ไม่ไกล
ไม่ไกลนะขี่
ระยะทาง
ไปทางไหนวะเราไป
ขึ้น ราชพฤกษ์เข้าราชพฤกษ์
อ๋อแล้วก็วิ่งยาวนู่นเลยใช่ไหม
ยิงยาวเลย
ได้อยู่เนาะ
นานๆทีนานๆที
แต่นานๆทีนะ
เลียบด่วนก็เคยไป ขายอยู่เลียบด่วน
ขายก็ออนไลน์ด้วยแล้วก็
ออนไลน์ไม่ค่อยได้ขายแล้ว
ไม่ค่อยได้ขายด้วยเหรอ
ตอนก่อนขายตอนก่อนขายออนไลน์อย่างเดียวเลย
อุ้ยมังกรหาย
พอ
มังกรหายเดี๋ยวดูก่อนครับทำอะไรครับเนี่ย ไทเกอร์ใช่ไหม โอ้โหสภา
ไทยขายครับไทยขาย
ปี
พสวยตัวนี้เดี๋ยวดู
สภาพจบเลยพี่ตัวนี้
9.8 เต็ม 10
นี่นะครับผมพ่อค้ากำลังจับอยู่ <laughs> มังกรแดงเฮ้ยแต่ตัวจริงสีแดงสดเลย
มีใครอยาก ติดต่อมาได้เลยนะครับ
ติดต่อมาได้เลย
ที่เฟซ Superjeew วินเทจ
สภาพดำๆใหม่ๆนะ
ดำปีพี่
แต่เข็บคู่นะเป็น ปลาย90เนาะตัวนี้
90ปลายป้ายพุทธ
แต่ปลายฟุตตัวนี้สวย ฟุตดำผมชอบ มา
ขึ้นโชว์ได้พี่
นี่ เอาขึ้นโชว์มั่งพี่มีอะไรมั่งเนี่ยแนะนำก่อนว่าวันนี้เนี่ยอยากแนะนำอะไรดีกว่าตัวไหนที่เปิดกระสอบเจอ
โชว์ได้ อันไหนอะเหรอ
เอาตัวที่อยากแนะนำก่อนดีกว่าเอาตัวขึ้นเมื่อกี้เลยคิงคองเฮ้ยคิงคองขี่มอเตอร์ไซค์เท่อะเสื้อหนังเหรอ
เสื้อหนังยูนิเวอร์เซล ตัวนี้ปี 2001
ป้าย Universal เลย มีหลังไหมตัวนี้มีหลังไหม
ตัวนี้ไม่มีหรอก
เท่าไหร่ครับตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ขายอยู่1,200
1,200ไซส์ดีนะน่าจะ XL เนาะ
ไซส์ L ครับไซส์ L
โอ้ยไซส์ L เหรอ
สภาพดีไซส์ดีไซส์ L
ดูเหมือน XL เลย
ใช่
น่าจะอก 22 22.5ได้เนาะ
ออกประมาณ22
เฮ้ยแต่เท่ดีผมชอบ มี
แนวดิ
Megadeth
Megadeth
Megadeth เฟสสวยเลยตัวนี้ป้ายใจแอนใช่ไหม
ใจแอน ป้ายใจแอนเลยครับ
ตัวนี้เปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เปิดอยู่3,000ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่3,000
อันนี้ Megadeth อุ้มเด็ก
โอ้ feel เฟสสวย
feel โคตรมัน
บอนโจวี่อันนี้อะไรอ่ะ
ตัวบอนจวี่ตัวนี้2,500มีหลังดูหลังก่อน
หลังสวยอยู่
ตัวนี้งานไทยเก่านะ
เป็นไทยเก่าเหรอ
ต่อปีเลยครับ
อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่
1998ป่ะ นี่เป็นไทยเก่านะสกรีนโคตรเดือด
สวยสวย feel ดีเหรอ
มีหมดทุกอย่างที่บ้าน ขาย ทุกอย่างจริงๆแล้วมี
พ่อมด
3D ขายพวก 3D ฮาร์เลย์
อันนี้มีหลังไหมตัวนี้
ตัวนี้มีหลังครับ ตัวหลังเป็นเดโทนา ตัวนี้ เป็นหลังบาร์
ส่วนใหญ่จะต้องเป็นไซส์อะไรที่ราคาดีๆอ่ะ 3D
M
M สักประมาณอก19ได้ไหม
M 17 18
อ๋อถ้า M 3D นี่ประมาณ17 18เหรอ
10อ้อ M 18 19ประมาณนี้
18 19เนาะ
5 ปี 80มันจะเล็กลงมาหน่อยมันจะอยู่ที่ 18.5 ไม่เกิน
คืออกหล่อเลยใช่ไหม
ถ้า S ก็ไป 16 17เลย
อกหล่อเลยราคาแบบว่านี่เลยฮะ
ใช่ราคาโคตรสูง ราคาได้มัน
ตัวนี้อยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้อยู่ 9,500 ครับป้าย
หมด ตัวนี้ 9,500
3D ตัวนี้ป้าย 3D
ตัวนี้เป็นป้าย 3D ทองเนาะ
ไซส์ M ตัวนี้มีหลังพอมดตัวนี้หลังสวยสภาพดี
ไซส์ M
คอฟิตเปี้ย
หล่อๆเลย
หล่อจริงหล่อมาก
9,500 ตัวกลางเท่าไหร่ตัวกลาง
ตัวกลาง 5,500 ครับหลังบาร์ตัวเนี้ย ตัวนี้สภาพเซอร์หน่อยนะหลังบาร์ได้หลัง
โอ้หลังบาร์ตัวนี้ก็สวย
ตัวนี้หลังสวยหน้าก็สวยไปติดเซอร์หน่อยนึง แนะนำหน้าเก็บคือ Pink Panther Pink Panther หายาก
อืม ผมเห็นแวบๆใครวันนั้นเปิดได้ไม่รู้เนี่ย
ที่บ้านมีอีก2ตัว
อ๋อ
ผ้าขาว มีที่บ้านอีก2ตัวขายเหมือนกันผ้าขาว90นะ
เหรอ
มีผ้าขาว90ที่บ้านขาย2ตัว
เดี๋ยวให้ฝากร้านไว้ก่อนเดี๋ยวผมขึ้นช่องทางติดตามให้ ใครแบบว่าอยากมาอุดหนุนเสื้อนะมาเดินตลาดเบิร์ดราชบุรีเนาะก็มาได้วันพุธกับวันศุกร์
ตลาด เบิร์ดคลองถมราชบุรีครับ วันพุธกับวันศุกร์
เดี๋ยวผม
วันพุธตั้งแต่เที่ยงเลยครับ
เปิดตั้งแต่เที่ยง
ใช่ครับวันพุธตั้งแต่เที่ยงมา
มาวันไหนโอกาสแบบได้ของแบบว่า
สนุกสนุกก็คือวันพุธครับ
มาวันพุธของเยอะหน่อยเนาะ
ของเยอะมากแล้วก็สนุกสนาน
อ๋อ
คนเยอะพ่อค้าเยอะ
มาสาวเยอะอันนี้นี่ครับ
แต่ไม่ทันผมนะมาวันพุธอ่ะ
<laughs> มาทันอันนี้มารอ
ผมมาแต่เช้า
พ่อค้ามาเที่ยงอันนี้มารอ
ผมมา7 โมงเช้า
พ่อค้ามาเที่ยงมาเช้า9 โมง
อ๋อมารอแย่งเลย
มารอตั้งร้าน
จริงไหมจริงไหมมีไหม
ว่างต้องมาลองดู
มีคนมา
อันนี้มา 4 โมง4
บรรยากาศดู
โมงเย็นนะ
<laughs> หมดแล้ว
ให้พวกเก็บของไว้ให้เอาไง
โอ้โหน่าจะผมขึ้นช่องทางติดตามมาให้นะครับผมโอเคครับ
Facebook ครับ Facebook
Facebook อะไรขึ้นมาเลย
ต้น JRS
โอเค
ต้น TON ขีดฝาขีดกลางบนแล้วก็ N แล้วก็เว้นวรรค JRS ครับ
โอเคครับผมอันนี้ฝากไหมไม่ต้องฝากนะครับ
ผมคนสืบเนียมครับลูกเฟสใส่เสื้อเสือลิขิตบูหล่อๆหน่อย <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นดิผมไม่ใช่เจ้าของร้าน
<laughs> แนะนำเจ้าของร้านนะครับ
นู่นพี่เจ้าของร้านอยู่ทางนู้น
สวัสดีครับผมพี่ขอถ่ายคลิปหน่อยนะพี่
สวัสดีครับพี่ติ๊ก
เดี๋ยวให้ แนะนำ ให้อันนี้ให้ เจ้าของร้านแนะนำหน่อยครับ ส่วนใหญ่เป็นแนวไหนพี่ฮาร์เลย์เนาะ
ฮาร์เลย์ 3D ครับ
เอาเดินนำหน่อยครับ
ก็จะมีฮา
อันนี้เจ้าของร้านนั่งอยู่นี่นะ
การ์ตูนก็มีครับ
ฮาร์เลย์ 3D
จะเป็นฮาร์เลย์ 3D ทั้งร้านเลยครับร้านนี้ แล้วก็ แนวการ์ตูนก็มีบ้าง
ขอเสียงดังๆหน่อยครับวันนี้ผมไม่เอาไมค์มานะ <laughs> โอ้มาวินงานเก่า
มีพวกการ์ตูน
90 ก็มีนะแต่ส่วนใหญ่เราจะเน้นฮาร์เลย์ใช่ไหม
90 ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นฮาร์เลย์ 3D
ฮาร์เลย์นี่คนก็หาให้ฟักเลยนะเต็มไปหมดแล้วนะเฮ้ยอย่างนี้ตัวละเท่าไหร่มั่งแล้วแต่ตัวเรา
อันนี้ก็เริ่มต้นที่300 250อะไรเงี้ยพี่
300 250ไว้ตัวที่สวย
พวกวงอะไร แต่หลักๆแล้วเป็น 3D
อ๋อหลักๆจะขาย 3D เนาะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่ามา
เมื่อวานได้ต่อยกันป่ะ
ไปพาไปดูฝั่งนู้นก่อน
ไอ้รถชนะเหรอ เดินไปดูหน้าแม่งเฉยมันก็ไม่รู้นะว่ามันทำล้มมันไม่รู้หรอกมันรู้มันไม่ได้ดูข้างล่าง
อ๋อ
เขาไม่ยอมเปิดกระจกมาดูด้วย ไอ้เหี้ยเราก็ว่าเดี๋ยวพี่ตรงไม่ฟังเราไม่
กางเกงก็มีนะครับ หัวลาก
3D Emble ทุกตัว
เปิดกระจกฟังเรา
โอ้ยสภาพใหม่เลย
อยู่ดีก็พืดออกเลยแหม
กระโปรง เป็นส้ม
เออสวย
สวยมากเลย
ตรงส้ม ส่วนใหญ่นี้เป็น 3D เนาะ
3D ครับงานแท้ทุกตัว นี่หลากหลายแนวร้านนี้จะเป็นร้านที่มีของแต่งกาย เป็นวินเทจจ๋า
ส่วนใหญ่เป็นแบบว่าของเก่าวินเทจหมดเลยเนาะกางเกงอะไรมีหมดนะครับผมกางเกงในตู้ก็
หัวเข็มขัด แว่นหัวเข็มขัด
หัวเข็มขัด ผ้าเช็ดหน้าก็มี
ลิควิดบูนะ
นึกว่าอยู่สวนนี่ไง แต่ว่าเป็นสายรัดเหมือนกันนะถ้าไปเล่นงูวันนั้นมีคนทักมาขายงูผมด้วย ผมถามเท่าไหร่
ตัวอะไรพี่
3,500 โอ้โหผมยังขายไม่ถึงเลย
3D เหมือน สวยๆงั้นเลย
<laughs> นี่ให้พ่อร้านพ่อค้า
ได้ด้วยนะ สวยทุกตัวนะ
เจ้าของร้านแนะนำตัวคนไหนเจ้าของร้านเนี่ยครับแนะนำตัวก่อน
พ่อค้า นี่ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ขอแบบว่า
มี ทุกอย่างครับ
แนะนำหน่อยพี่ขอแบบตัวแนะนำหน่อยวันเนี้ย
โอ้เยอะอะร้านผมมัน
ทีเด็ดทีเด็ดขอก่อน
นู่นเลย 3D เลยกระโปรงแดงเลยพวกนู้นเลยครับนู่นน่ะนั่นน่ะ
กระโปรงแดงตัวที่สอง
เนี่ยใส่ทีเด็ดมานะ
น่ะสี่ตัวแรกนั่นก็คือประมาณ สี่ตัวแรกนั่นประมาณ 6-7 หมื่นนะรวมสี่ตัวแรก
หัวลากเท่าไหร่พี่
หัวลากตัวแรกนั้นอยู่ 12,900
12,900 กระโปรงแดง
ตัวต่อไป 29,000
โอ้กระโปรงแดงนี่29,000พี่
ครับแล้วก็ 16,900แล้วก็ 15,900หน้าหลัง มีกระโปรงแดงตัวเดียวที่ไม่มีหลัง
อ๋อนอกนั้นมีหน้าหลังหมดใช่ไหมพี่
ใช่ครับหน้าหลังทุกตัว ไซส์เล็กนะนี่เรียกไซส์เด้ง
ใส่เด้ง
16.5 17.5อะไรเงี้ย
ใส่เด้งเลยเหรอเนี่ยพี่หัวกางเกงเข็มขัดอะไรก็มีนะผม
มีครบหมดครับ
ขาดรองเท้าพี่รองเท้ามีไหมเนี่ย
มีครับรองเท้ามีไม่
นี่รองเท้า
มีรองเท้าก็มีเหรอคือมาร้านเดียวจบเลย
ได้เอาขึ้น มีหมดครับ
ร้าน
ใช่ไหมพี่
ใช่ร้านนี้ร้านเดียวจบครับ
นี้จบเลยร้านเดียว
มีทุกอย่างจริงๆครับ
จบหมดบัญชีแน่นะไอ้นี่วันนี้เปิดลังก่อน
เนี่ย มีหมดแหละของผมอ่ะ ของเสริมมีหมดแน่นอนแวน
รองเท้าก็เป็นแวน
Converse อะไรมีหมดครับ ไหนๆก็เอามาแล้วก็ขึ้นแม่งก็เลย
พอตอนแรกยังไม่ตั้งแล้วพี่เนาะ
กางเกงพวกรีวายอเมริกาพวกนี้มีหมดนะอยู่ในถุงอีกในรังของผมเยอะครับไม่ได้ขึ้นวันนี้มาเย็นวันนี้มาถึงเย็น
นี่ต้องดูรังของที่ยังไม่ได้ขึ้นก่อน
อ๋อมา
เนี่ย
ว่าเยอะแค่ไหน
รังในนี้อีกเยอะ
เยอะ แน่นทุกลังของยังแน่นๆ
แน่นๆทุกลัง
ของเต็มทุกลัง
ทุกลัง
ใช่
ดูถุงนี่ก็เต็มหมดกางเกงยีนเกงอะไรเต็มไปหมดเลย
ส่วนใหญ่จะเน้นฮาร์เลย์ใช่ไหมพี่เน้นฮาร์เลย์เนาะ
ใช่ผมเน้นฮาร์เลย์ 3D ตรงสายตัวเองอะเราชอบเราเล่นมาก่อน
อ๋อ ต้องขายของชอบอะนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเวลามันไม่ออกเราก็จะได้แบบว่าไม่นี่นะพี่เนาะ
ใช่
ไม่บีบตัวเองเนาะ
ใช่ครับ
รองเท้าส่วนใหญ่ก็จะเป็น Converse นะพี่พวก
ใช่
80อย่างเงี้ย80 70
ไอตัวนี้รีโปย้อน70ตัวป้ายดำย้อน
อ๋อตัวป้ายดำย้อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ผมว่าแม่งใหม่กิฟเลยหัวเงาแวบเลย
อันนี้ ใช่อันนี้เป็นมือหนึ่งไง ย้อนตัว70
Liquid Blue ก็มีนะครับ <laughs> สายรักใครเนี่ย Liquid Blue ก็มีนะ
มี
เนี่ยจัด Liquid Blue ไปอีกไหม
มี
แผนที่1992งู1996มีนะ กระโปรงแดงอย่างสวย กระโปรงแดงเดี๋ยวขอดูหลังกระโปรงแดงหน่อยนะพี่แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวแดงให้
อ๋อกระโปรงแดงหน้าเดียวตัวเดียวอ๋อหน้าเดียว
หน้าเดียวครับโปรงแดงหน้าเดียวถ้าตอนนี้ถ้าสภาพนี้หลังเชิญธง45,000ครับ
อ๋อ ถ้าเป็นหลังธงประมาณ40,000บวกบวกนะพี่เนาะ45,000ขึ้นเนาะ
บอกว่าถูกที่สภาพ
TikTok พี่ครับ